ประวัติพระพุทธสาวกพระอุบาลีผู้เลิศด้านพระวินัย พระอุบาลีเป็นบุตรของนายภูษามาลา หรือช่างตัดผม ซึ่งอาศัยอยู่ในกรุงกบิลพัสดุ์ เมื่ออุบาลีเจริญวัยขึ้น ได้เป็นช่างกัลปกะประจำราชสำนักแห่งพระเจ้าศากยะกรุงกบิลพัสดุ์ ในขณะนั้นพระราชกุมารแห่งศากยวงศ์และโกริยวงศ์ได้ออกผนวชด้วยกันหกองค์ คือ ภัททิยะ อนุรุทธะ อานนท์ ภัคคุ กิมพิละ และเทวทัต ตามหลักฐานกล่าวไว้ว่า เทวทัตกุมารนั้นเป็นราชกุมารแห่งโกริยวงศ์ ซึ่งได้ออกบวชในสำนักของพระพุทธเจ้า ที่อนุปิยนิคมแคว้นมัลละ อุบาลีจึงได้ตามเสด็จออกบวชด้วยในครั้งนั้น เนื่องจากขัตติยกุมารทั้งหกพระองค์ ทรงมีพระราชประสงค์จะขจัดขัตติยมานะ หรือความถือตัวว่าเป็นกษัตริย์ เลยทรงยินยอมพร้อมใจกันให้อุบาลีบวชก่อน เพื่อให้อุบาลีนั้นจะได้มีอาวุโสที่มากกว่า เมื่อคราวกราบไหว้จะได้สนิทใจ อุบาลีได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าก่อน และมีพรรษามากกว่าพระราชกุมารองค์อื่นๆ หลังจากบวชแล้ว พระพุทธเจ้าทรงประทานกรรมฐานให้พระอุบาลี ฝึกปฏิบัติไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ทรงอภิญญา และแตกฉานในปฏิสัมปทาสี่ คือ แตกฉานในอรรถ แตกฉานในธรรม แตกฉานในนิรุตติ และแตกฉานในปฏิภาณ พระอุบาลีมีความสนใจในพระวินัยเป็นพิเศษ ได้ศึกษาพระวินัยจากพระพุทธองค์จนมีความเชี่ยวชาญ และมีความสามารถในด้านการพิจารณาอธิกรณ์ หรือการตัดสินคดี ดังกรณีของพระภิกษุณีรูปหนึ่ง ได้ตั้งครรภ์มาก่อนบวช ถูกพระเทวทัตตัดสินให้ลาสิกขา โดยกล่าวหาว่าเธอนั้นไม่บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าทรงมอบภาระให้พระอุบาลีตัดสิน พระอุบาลีได้ตัดสินอย่างสุขุมรอบคอบ ด้วยความร่วมมือของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และนางวิสาขา ในการเข้าให้ข้อมูลกับการตั้งครรภ์ของสตรี ผลปรากฏว่านางภิกษุณีรูปนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ เพราะได้ตั้งครรภ์มาก่อนที่จะมาบวช พระอุบาลีได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าให้เป็นเอตทัคคะ หรือเป็นเลิศกว่าผู้อื่นในด้านทรงจำพระวินัย หรือในด้านความเชี่ยวชาญทางด้านพระวินัย เพราะคุณสมบัตินี้เอง เมื่อพระมหากัสสปะดำริจะทำการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรก หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว 3 เดือน ท่านได้ทรงเลือกพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาแตกฉานในพระปฏิสัมปทาสี่ได้ 500 รูป หนึ่งในนั้นก็คือพระอุบาลีนั่นเอง และได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ทำหน้าที่วิสัชนาพระวินัยท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์ คู่กับพระอานนท์ ซึ่งทำหน้าที่วิสัชนาพระธรรม โดยพระมหากัสสปะทำหน้าที่เป็นผู้ซักถาม ซึ่งนับว่าพระอุบาลีได้ทำประโยชน์อันสำคัญยิ่งแก่พระพุทธศาสนา คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่าง 1. เป็นผู้เชี่ยวชาญพระวินัย พระอุบาลีได้รับตำแหน่งเอตทัคคะ อันเป็นตำแหน่งที่เชี่ยวชาญพิเศษเฉพาะด้าน ที่ได้รับการยอมรับจากพระพุทธองค์ เรื่องของพระวินัย เป็นเรื่องของกฎระเบียบแบบแผนแห่งความประพฤติทั้งหลายแห่งคณะสงฆ์ 2. เป็นครูที่ดี ครูที่ดีนั้นย่อมไม่หวงความรู้ และมีวิธีในการถ่ายทอดความรู้อย่างมีประสิทธิภาพ พระอุบาลีมีคุณสมบัตินี้ครบถ้วน ท่านมีความเชี่ยวชาญ ความชำนาญพิเศษในเรื่องพระวินัย ไม่หวงแม้กระทั่งความรู้เฉพาะของตน มีโอกาสเมื่อใด ท่านก็จะทำการสอนสั่งภิกษุอื่นๆ ให้รู้ตามเมื่อนั้น 3. ใฝ่หาความรู้เสมอ คุณธรรมข้อนี้คือ สิกขากามตา คือ ความเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษา หรือความใฝ่รู้ พระอุบาลีมีคุณธรรมข้อนี้เด่นชัด ถึงแม้ท่านจะได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า ว่ามีความรู้เรื่องพระวินัยกว่าภิกษุรูปอื่นๆ ท่านก็ไม่พอใจเพียงแค่นั้น หากยังต้องขวนขวายหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา